ตอนนี้นะคะก็คือกำลังทำขลิบไหลเลือดนะคะ ตอนนี้ก็คือขลิบไหลเลือดมีข้อดียังไงบ้างนะคะหนึ่ง ทำได้เร็วสองก็คือไอ้ตรงเย็บอะเท่ากันทุกจุดใช่ไหมคะสามก็คือจริงๆอ่ะคือ ใครทำก็ได้ใครทำก็ได้แต่ก็ไม่ใช่ใครทำก็ได้ เพราะว่ามันก็ต้องมีเทคนิคว่าเราก็ต้องรู้จักเขาดีพอว่าแบบมันต้องควรจะต้องระวังจุดไหนบ้างนะคะ แต่ว่าโดยรวมแล้วเนี่ยก็คือเราอ่ะหมอคือไม่ต้องเย็บ เครื่องมือเย็บอัตโนมัติเหมาะสำหรับคนที่ไม่มีปัญหาหนังหุ้มปลายอักเสบไม่มีสิ่งแปลกปลอมที่หนังหุ้มปลาย อย่างเช่นไม่มีมุก ไม่มี น้ำมันมะกอกอะไรอย่างเงี้ยคือสามารถทำขลิบไหลเลือดได้ แล้วก็ไม่มีพวกการอักเสบหรือว่าหนองพวกเนี้ยนั่นคือข้อห้ามไม่สามารถทำขลิบไหลเลือดได้ ก็จะเปลี่ยนเป็นขลิบแบบเลเซอร์ นะคะ แต่ขลิบแบบเลเซอร์เนี่ยสำหรับหมอเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าจะไม่ดีนะ แต่ว่าการเย็บแต่ละคนไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นปัจจัยที่มันแตกต่างกันคือคนที่เย็บ เพราะฉะนั้นอยากได้แผลสวยก็ต้องมาปรึกษาหมอบีที่มาสเตอร์พีซนะคะ1 นาทีพอดี